เฮโยสวัสดีครับน้องๆ วันนี้ เอ่อ ฝนมันตกนะครับ เลยไม่ค่อยได้เล่นสเก็ตบอร์ด ไม่รู้จะเอาอะไรมาลง YouTube นะครับ ผมก็เลย นี่นะครับ
It's too close. Fight harder.
ซื้อเกมมาเล่นนะครับ Call of Duty นะครับ มาดูกันครับ
We tied for the lead.
นี่ผมต้องใช้ sniper นะครับ ด่านนี้ เป็นด่านถนัดของผมเลย สองสองไปเลย
Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed. Sentry gun ready for deployment.
อ่า ได้ปืนกลแล้วนะครับ เอาปืนกลไปตั้งเอาเปรียบ
Sentry gun deployed.
ศัตรูหน่อยครับ แล้วผมก็มีไอ้นี่นะครับ ชุดโรบอคอปอะไรไม่รู้นะครับ
X S one Goliath incoming.
เอาเปรียบกันสุดๆไปเลยนะครับ แต่ผมไม่เคยเติมเงินนะครับ
X S one Goliath is landing.
เล่นเกม นี้ ลูกสาวบอกว่าทำไมพ่อไม่เล่น Free Fire เกมนี้มันกากนะครับ แต่ผมก็ชอบนี่ครับ มันเหมือนจริงดีผมว่า
Keep on them. We're winning this one. We've taken the lead.
Target down.
Hunter killer drone ready for deployment.
นี้เราต้องมายึดตรงที่ไอ้พรมแอร์
Friendly hunter killer drone deployed.
เนี่ยครับตรงนี้ครับ แล้วเราสามารถจะใช้ sniper ส่องไปฝั่งนู้นได้ แต่ปืนผมก็อัปเกรดมาเยอะแล้วครับ แต่ยังไม่ปลดล็อก skill ปืนทอง นี่ครับ
Sentry gun ready to deploy.
ได้ตังปืนผ่านปืนกลเมื่อไหร่เสร็จครับ
Sentry gun deployed.
ผมมาอยู่ใกล้ที่เกิดของศัตรูแล้วครับ ปืนกลก็มีหน้าที่ support cover เราได้ด้วยนะครับ
X S one Goliath is ready.
อ่า ได้ ชุด โรโบคอปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชุด อะไร
X S one Goliath incoming.
โคตรเอาเปรียบเลยครับ ชุด นี้
X S one Goliath is landing.
มา แต่มันข้อเสียก็คือปืนกลจะร้อนเร็วนะครับ เรา จะกดแช่นานๆไม่ได้
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
เห็นไหมครับ กดแป๊บเดียวปลายปืนจะแดงเลยนะครับ แต่ข้อดีก็คือลูกปืนจะมีแบบเยอะมากครับ น่าจะไม่จำกัดเลยนะครับ แล้วก็เราจะอยู่ในชุดเกราะครับ
U A V online. Objective almost complete. Keep it up. We're almost there.
ปืนแดงครับต้องพักครับ
Keep it up.
ต้องให้ปลายปืนแดง หายต้องให้ปลายปืนหายแดงนะครับ ถึงจะยิงต่อได้ ไม่งั้นลูกกระสุนจะไม่มีแรงนะครับ โอเค ชนะไปแล้วนะครับ ผมจะใช้ตัวละครเป็นผู้หญิงนะครับ มันดูน่ารักดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ห้า นาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูภาคต่อไปนะครับ ว่าผมจะเล่นได้กากขนาดไหนนะครับ ลงคลิปละห้านาทีนะครับ มันจะลง YouTube ง่ายดีครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปยาวๆนะครับ สวัสดีครับ